ครับสวัสดีครับผมครัวคุณเวศนะครับวันนี้จะมาบอก สูตรการกินแก้ปวดโรคเก๊าท์ด้วยมะกรูดนะครับผม มะกรูดสองลูกนะครับ กับน้ำผึ้งแท้นะครับผมนะครับ ช่วยลดปวดได้นะครับผมผมกินมาแล้วอาทิตย์หนึ่งกิน ก่อนนอนทุกวันนะครับผม ยืนยันได้ว่าผมเป็นโรคเก๊าท์จริงนะครับผมมันยาแก้ปวดเก๊าท์นะครับผม อันนี้ลดกรดนะครับ ก็จะมาบอกบุญต่อนะครับซึ่งผมได้ บุญตรงนี้มีคนเขาบอกมาว่าให้กินลองกินมะกรูดน้ำมะกรูดสองลูกนะครับ กับน้ำผึ้งแท้นะครับขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้อันนี้น้ำผึ้งผมตีเองนะครับไปหามาเองนะครับ นะครับ วิธีการกินนะครับกินแบบนี้นะครับผม มะกรูดนะครับมะกรูดนี่ต้องเป็นมะกรูด สีเขียวอยู่นะครับผมไม่เอาเหลืองนะครับ ผ่าเลยนะครับ เราจะ <coughs> คั้นเอาน้ำนะครับผม ใช้ตัวกรองนะครับ โอ้ย ครับ กรองเอาน้ำนะครับ กินก่อนนอนนะครับทุกวัน และอีกอย่าง ช่วยลดน้ำหนักได้นะครับผม นะครับ ไว้ลืมช้อนนะครับผม น้ำผึ้งหนึ่งช้อนทานข้าวนะครับ หนึ่งช้อนนะครับน้ำผึ้งแท้นะครับ คนนะครับผม ช่วยได้นะครับผม จากทุกวันผมนี่ต้องกินยายาชุดช่วยนะครับ ผมมา ทานน้ำมะกรูดนะครับทุกวันก่อนนอนครับสองลูกนะครับ ช่วยได้นะครับผมช่วยทุเลาลงได้นะ จากการปวดก็เริ่มดีนะครับนี่ผมกินมาประมาณ เกือบสิบวันละเดินไปไหนมาไหนคล่องครับ แต่ เช้าเราก็กินยาลดกรดตามที่โรงพยาบาลสั่งนะครับผม ก็คนให้เข้ากันนะครับ ช่วยได้นะครับแล้วช่วยให้เราผอมลดน้ำหนักลดลงด้วยนะครับ ลองทานดูนะครับผม ผู้ที่เป็นเกาหรือโรคปวดข้อกระดูกนะครับ ผมคิดว่าช่วยได้นะครับผมเลยมาบอกบุญต่อนะครับ นะครับมันจะออกเปรี้ยวหวานหน่อยนะครับผม ก็ ลองทับทานดูนะครับผม มะกรูดให้เป็นลูกเขียวนะครับผม สองลูกคั้นน้ำนะครับน้ำผึ้งแท้ หนึ่งช้อน ทานข้าวนะครับคนให้เข้ากันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็จะมี เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ใครได้ดื่มใครได้ทานแล้วขอให้หายด้วยนะครับ วันนี้ครัวคุณเวศฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ